อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอให้คำอธิษฐานทั้งหมดทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า
ว่าขึ้นนะโมใสมโนนอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานทีพวิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลาโยถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดทำส่องแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดทำส่องแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็นบุญพลาเดาดาตกแต่ง แปลงเอสีบารมีกุมภัย ขอให้